สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการ GRAMOUR สาทรนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสำหรับ Designer Connect ของเราในวันนี้ด้วยนะครับสำหรับ GRAMOUR สาทรนะครับเป็นโครงการบ้านหรู 3 ชั้นสไตล์ยุโรปนะครับมีการผสมผสานนะฮะความคลาสสิกและก็ความทันสมัยได้อย่างลงตัว และทำเลที่ตั้งของเขาเนี่ยอยู่ใกล้สาทรเพียง 6 กิโลเมตรเท่านั้นเองคุณผู้ชมครับสำหรับบ้านทุกหลังที่นี่นะครับถูกออกแบบภายใต้มาตรฐานอาคารเขียวทั้ง 6 ด้าน และเป็นบ้านที่ได้รับการรับรองนะครับว่าเป็นบ้านประหยัดพลังงานเบอร์ 5 จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ โครงสร้างบ้านของเขาเนี่ยได้รับการออกแบบให้เป็นบ้านลดความร้อน และมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์ให้ทุกหลังด้วยนะครับเขามีการเลือกใช้ระบบไฟฟ้าและเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานนะครับ พร้อมระบบจัดการพลังงานนะครับ ที่ต้องบอกว่ายั่งยืนมากๆ ที่นี่นะครับเขาใส่ใจทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อม และชีวิตของผู้อยู่อาศัยครบทุกมิติเลยครับ
พื้นที่โครงการร่นจากถนนหลัก พร้อมแนวต้นไม้ใหญ่ที่ช่วยลดเสียงรบกวนและก็เพิ่มความเป็นส่วนตัว สภาพแวดล้อมรอบด้านเงียบสงบ เชื่อมต่อเมืองอย่างสะดวกด้วยทางด่วนและรถไฟฟ้า BTS วุฒากาศ เดินทางเข้าสาทรสีลมเพียง 15 นาที ส่วนกลางของโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Co-working Space Fitness Lobby Lounge สระว่ายน้ำ และ Pet Society นอกจากนั้นนะครับ ยังมีพื้นที่สีเขียวส่วนกลางขนาดใหญ่ สนามหญ้าสำหรับเด็กได้วิ่งเล่น และสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับทุกช่วงวัยในครอบครัว โบคิดว่าที่นี่เป็นมากกว่าแค่โครงการบ้านพักอาศัย แต่คือพื้นที่ใช้ชีวิตที่สมดุลกับธรรมชาติได้ในทุกวันเลยครับ และนี่คือโครงการ GRAMOUR สาทรนิยามใหม่ของชีวิตที่งดงามและยั่งยืนครับ